สวัสดีค่ะ ตานะคะ บุญตาหุ่มมา ปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ บริษัท Bangkok Asset ค่ะ รับซื้อฝากขายบ้านค่ะ ตาจะมาพูดเรื่องรายได้นะคะ เรื่องรายได้ของเราไม่มีเพดานของรายได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงคือประสบการณ์จริงจากตาเลยค่ะ ปกติแล้วคนทำงานอะ ทำงานกี่ปีถึงจะได้ระดับ 6 หลักเนาะ คือตาเองอะอยู่กับ Bangkok Asset เนี่ยมา 1 ปีเศษๆค่ะ ก็มีรายได้ถึง 6 หลักเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากค่ะ เพราะว่าทำงานประจำไม่มีทางได้ 6 หลักเลย อาจจะทำ10 ปีก็ไม่ถึงนอกจากว่าคุณจะเป็นผู้จัดการโรงงานค่ะ คุณลองคิดดูนะคะว่ามีอาชีพไหนบ้างที่ใช้คำว่า ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ได้บ้างค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะคะณภพรสอนสะอาด เป็นตัวแทนรับซื้อ ฝากขายบ้านของ Bangkok Asset ค่ะ ตอนแรกที่เข้าสนใจเกี่ยวกับซื้อขายบ้านนะคะ พวกอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ พอดีบริษัทบางกอกเปิดรับเอเจนต์ก็เลยมีความกังวลว่าไม่รู้อะไรเลย เริ่มต้นจากศูนย์แล้วเราจะสามารถทำได้ไหม พอได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ แล้ว ที่นี่ให้ความรู้มากเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นการทำการตลาด ประชาสัมพันธ์ การหาบ้าน การโปรโมท การขายแล้วก็การลงพื้นที่จริง สอนครบ ตอนแรกมีความกังวลว่าลูกค้ารายแรกอ่ะจะสามารถทำได้ไหม ที่นี่สอนพาออกภาคสนามลูกค้ารายแรก ดีใจมากที่โค้ชพาไปออกภาคสนามอะค่ะเขามีความตื่นเต้น แล้วโค้ชก็ให้กำลังใจ แล้วก็สามารถที่จะรับบ้านมาฝากขายได้ในราคาที่ดี แล้วก็ขายบ้านหลังนี้ได้ด้วย แล้วก็มีความดีใจตั้งแต่พอขายเสร็จแล้ววันโอนกรรมสิทธิ์อะค่ะตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เป็นอะไรเลย นัดโอนช่วงบ่ายก็ไปตั้งแต่ตอน 10 โมงเพื่อจะที่ไปดู โค้ชก็ให้กำลังใจว่าทำได้ แล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็มีพี่เลี้ยงที่คอยช่วยในการโอนกรรมสิทธิ์จนครบ จนสุดท้ายลูกค้าประทับใจเกี่ยวกับการซื้อและการขายในครั้งนี้ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายเราก็มีโค้ชที่ดี มีบริษัทที่ดี คอยดูแลทุกขั้นตอนไม่ต้องกังวลค่ะ
ชื่อสมชาติสุขโสพลจิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาติ การเป็นนายหน้ามีสังกัดมีข้อดีดังนี้นะครับ บริษัท Bangkok Asset เนี่ยเป็นบริษัทที่เปิดดำเนินการมาแล้ว เข้าปีที่ 12 แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านมือสอง ทั้งบ้านรีโนเวทนะครับ แล้วก็รับฝากบ้าน นะครับ ทีนี้การเข้ามาอยู่ในบางกอกเนี่ย ที่ผมเชื่อมั่นก็เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย เวลาจะเอาบ้านของเขาเนี่ย ไปฝากให้นายหน้าหรือตัวแทนต่างๆในการขายบ้านให้กับเขาเนี่ย ผมมองว่า ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือ หรือผลงานประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือและเชื่อมั่น การที่เป็นนายหน้าไม่มีสังกัดหรือนายหน้าอิสระเนี่ย คือมันจะ ไม่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าที่จะนำบ้านราคาหลายๆล้านบาทเนี่ยมาฝากเรา พอเรามีสังกัดปุ๊บและยิ่งเป็น Bangkok Asset เนี่ยผลงานที่ผ่านมาของบางกอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับฝากบ้านมา การขายบ้านให้กับลูกค้า การรีโนเวทบ้านสวยแล้วก็ขายออกไป ทำให้ ลูกค้ามีความเชื่อมั่นมาก และ เชื่อว่า Bangkok Asset เป็นมืออาชีพ ถ้าเกิดตามสื่อของบริษัทบางกอกเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเห็นแล้วก็เกิดความมั่นใจสูงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัชราบุญช่วยนะคะ ชื่อเล่นแอมค่ะ เป็นนายหน้าฟรีแลนซ์ของบริษัท Bangkok Asset นะคะ ซึ่งคอร์สที่จะมีการเปิดตอนนี้ก็คือจะเป็นชื่อคอร์สนายหน้าพลิกชีวิตค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเรียนกับอาจารย์ระดับประเทศก็คือครูพิพัฒน์จากเพจพ u พัฒน์เกิลนะคะ ตรงนี้จะได้เนื้อหาอัดแน่นมากมายค่ะ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษก็คือเป็นนายหน้าของบริษัท Bangkok Asset นะคะ ค่าคอร์สตรงนี้ราคาเพียง 2,990 ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าจะมีการคืนค่าคอร์สให้ในกรณีที่มีการรับฝากบ้านเข้ามาค่ะ อย่าลืมนะคะ 29-30 มกราคมนี้ คอร์สนี้เหมือนเรียนฟรีเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ